สวัสดีเพื่อนๆฟุตบอลไทยทุกๆท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AD Channel คลิปนี้ผมจะพามาส่องทีมชาติคีร์กีซสถาน คู่แข่งของทัพช้างศึกทีมชาติไทย ในเกมนัดแรกของศึกฟุตบอลเอเชียนคัพปี 2023 ว่าพวกเขานั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวในคลิป ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ทีมชาติคีร์กีซสถาน ทีมจากเอเชียกลาง ณ ปัจจุบันพวกเขานั้นมีอันดับฟีฟ่าแรงกิ้งอยู่ที่อันดับ 98 ของโลก โดยทีมชาติคีร์กีซสถานณขณะนี้ใช้บริการกุนซือจากสโลวาเกีย นั่นก็คือทางด้านของสเตฟานตาโควิช กุนซือวัย 50 ปี เป็นคนคุมทีมอยู่ โดยตัวของตาโควิชนั้นเริ่มอาชีพผู้จัดการทีมจากการคุมทีมชาติสโลวาเกีย ชุด U18 และ U19 ก่อนจะขยับมาคุมในระดับสโมสร ไล่มาตั้งแต่ FC โคซีเซ่ ทาตราบีชอป MSK ซิลีนาก่อนจะรับงานในทีมชาติสโลวาเกียชุดใหญ่ในปี 2013 โดยเริ่มจากการเป็นผู้ช่วยโค้ชและเป็นหนึ่งในทีมงานสตาฟโค้ชที่เดินทางมาที่ประเทศไทย มาแข่งขันในศึกฟุตบอลคิงส์คัพเมื่อปี 2018 อีกด้วย ก่อนที่ในปีเดียวกันจะได้เลื่อนขึ้นมาเป็นเฮดโค้ชชั่วคราว ก่อนที่จะถูกขยับไปรับงานผู้อำนวยการทางด้านเทคนิค หลังจากนั้นเขาถูกแต่งตั้งเป็นผู้จัดการทีมชาติสโลวาเกีย อย่างเป็นทางการในปี 2020 ทำหน้าที่คุมทีมไปทั้งหมด 22 เกม ชนะ 8 นัด เสมอ 7 นัด และแพ้ไป 7 นัด ยิงได้ 26 ประตูเสีย 24 ประตู โดยเกมสุดท้ายคือคุมทีมพ่ายต่อคาซัคสถาน 0-1 ก่อนที่ตัวของตาโกวิชจะโยกมารับงานคุมทีมชาติคีร์กีซสถาน ในวันที่ 24 เมษายน 2023 โดยเกมนัดแรกคือเกมรอบแบ่งกลุ่ม รายการชิงแชมป์แห่งชาติของเอเชียกลาง หรือ CAFF Nation Cup ที่พบกับทีมชาติอัฟกานิสถาน และเอาชนะไปได้ 3-0 ด้วยการชนะบาย หลังจากที่คู่แข่งวอล์กเอาท์ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีสุดท้าย ตอนที่สกอร์คีร์กีซยังนำอยู่ 1-0 โดยผลงานของตาโกวิชในการคุมทีมชาติคีร์กีซสถานนั้น ถือว่ายังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เขาลงคุมทีมไปทั้งหมด 12 นัด แบ่งเป็นชนะ 4 นัด เสมอ 1 นัด และแพ้ไป 7 นัด ยิงได้ 15 ประตูเสียไป 21 ประตูด้วยกัน ในส่วนของตัวผู้เล่นของทีมชาติคีร์กีซสถานนั้น ที่จะพบกับทีมชาติไทยในรายการเอเชียนคัพ 2023 มีนักเตะจำนวน 26 รายที่ถูกเรียกมาในทัวร์นาเมนต์นี้ ซึ่งผมจะเรียบเรียงจากหมายเลขเสื้อที่ถูกลงทะเบียนกับ AFC ที่ใช้ในการแข่งขันในรายการนี้ ประกอบด้วยหมายเลข 1 เออร์ซานโตโกตาเยฟ ตำแหน่งผู้รักษาประตูจากสโมสรชาลืออูฟา หมายเลข 2 คริสติยาน บลาวส์มาน ตำแหน่งแบ็คขวาจากสโมสรแอบบิชอาตาคาน หมายเลข 3 ตามิลัน คาซูบาเยฟ ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กจากสโมสรอีสเทิร์น หมายเลข 4 คูมันเบก นูรานเบคอฟ ตำแหน่งผู้รักษาประตูจากสโมสรดอดอยบิชเคก หมายเลข 5 ไอซาอักมาตอฟ ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กจากสโมสรแอฟดิชอาตาคาน หมายเลข 6 อามันตู ชามูซาเยฟ ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กจากสโมสรอาเล่ หมายเลข 7 โจเอลโคโจ ตำแหน่งกองหน้าจากสโมสรดินาโมซามาแคน หมายเลข 8 อาซิม อาซาลอฟ ตำแหน่งกองกลางจากสโมสรแอบดิชอาตาคาร หมายเลข 9 เอียนิส บาเตียคานอฟ ตำแหน่งกองหน้าจากสโมสรแอบดิชอาตาคาร หมายเลข 10 กูจิกิต อาลีคูลอฟ ตำแหน่งปีกซ้ายจากสโมสรเนเมนกรอตโน หมายเลข 11 เบกซาน ซากินบาเยฟ ตำแหน่งแบ็กซ้ายจากสโมสรดอดอยบิชเคก หมายเลข 12 โอดิลจอน อับดุลามานอฟ ตำแหน่งกองกลางจากสโมสรมักทาลาว หมายเลข 13 สุลตานโชโมเยฟ ตำแหน่งผู้รักษาประตูจากสโมสรดอดอยบิชเคก หมายเลข 14 อเล็กซานเดอร์ มิสเชนโก ตำแหน่งปีกขวาจากสโมสรดอดอยบิชเคก หมายเลข 15 คายเมิร์ก ตำแหน่งกองหน้าจากสโมสรยูนิโอนทีทุส หมายเลข 16 มาเซล อิสลามคูลอฟ ตำแหน่งผู้รักษาประตูจากสโมสรแอบดิสอาตาคาร หมายเลข 17 ซูยุนเบก มาไมลาลีเยฟ ตำแหน่งแบ็กซ้ายจากสโมสรดอดอยบิชเคก หมายเลข 18 ไครัต จิลกาเบกอูลู ตำแหน่งแบ็กขวาจากสโมสรแอบดิสอาตาคาร หมายเลข 19 เบกนัส อัลมัสเบคอฟ ตำแหน่งปีกซ้ายจากสโมสรกาลาตาซาราย หมายเลข 20 บักติยา ดุยโชเบคอฟ ตำแหน่งกองกลางตัวรับจากสโมสรมูลาสยูไนเต็ด หมายเลข 21 ฟักฮาร์ด มูซาเบคอฟ ตำแหน่งกองกลางจากสโมสรแอบดิสอาตาคาร หมายเลข 22 อาดิล คาดีซานอฟ ตำแหน่งกองกลางตัวรับจากสโมสรดอดอยบิสเคก หมายเลข 23 นูดูลุส สตาเบคอฟ ตำแหน่งปีกขวาจากสโมสรอาเล่ หมายเลข 24 คีมี่เมิร์ก ตำแหน่งกองกลางเพลย์เมเกอร์จากสโมสรปักตะกอทัชเคน หมายเลข 25 ดัสทันเบก โทโตซูนอฟ ตำแหน่งกองหน้าจากสโมสรเนฟชีคอชคอ หมายเลข 26 อาตายซูมาเซฟ ตำแหน่งปีกขวาจากสโมสรแอบดิสอาตาคาร แล้วมาดูในส่วนของนักเตะ key man ของทีมชาติคีร์กีซสถานกันบ้างนะครับผมแต่คนแรกเลยนั่นก็คือทางด้านของโจเอลโคโจ นักเตะวัย 25 ปีที่เป็นตัวโอนสัญชาติของทีมเชื้อสายกาหน้า ที่ลงเล่นให้กับสโมสรดินาโมซามาคานจากอุซเบกิสถานโปรลีก โดยผลงานในระดับสโมสรแม้จะยังไม่ได้ย้ายไปเล่นในลีกยุโรป แต่ผลงานการทำประตูเรียกว่าได้น่ากลัวมาก จากผลงานรวม 3 ทีมลงเล่นทั้งหมด 132 นัดทำไป 74 ประตูกับอีก 15 แอสซิสต์รวมทุกถ้วยทุกรายการ ส่วนผลงานในทีมชาติเรียกว่าจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมมากกว่าเพราะตลอด 10 นัดที่ลงเล่นให้กับทีมชาติคีร์กีซเจ้าตัวออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเพียงแค่ 3 นัด และเป็นตัวสำรองถึง 7 นัดด้วยกัน ส่วนประตูที่ทำได้เกิดขึ้นในเกมอุ่นเครื่องกับคูเวตซึ่งเจ้าตัวลงมาเป็นตัวสำรองในครึ่งชั่วโมงสุดท้ายของเกม ก่อนยิง 2 ลูกรวดพาทีมกลับมาชนะได้ 3-1 รวมถึงเกมที่พบกับทีมชาติเวียดนามในนัดอุ่นเครื่องล่าสุด เขาก็สามารถทำประตูได้อีกด้วย โดยตัวเขานั้นลงรับใช้ชาติไปทั้งหมด 9 นัดทำไป 3 ประตูด้วยกัน ในส่วนของนักเตะ key man คนต่อมานั่นก็คือทางด้านของไคลัสซิลกาเบกอูลูจากสโมสรแอปดิชอาตาคารเจ้าตัวเป็นกัปตันทีมในทีมชุดนี้และเป็นแข้งที่ติดทีมชาติมากที่สุดในทีมชุดนี้และยังอายุมากที่สุดเป็นอันดับที่ 2 ของทีมโดยมีอายุ 30 ปีเรียกว่าแข้งตัวเก่ามากประสบการณ์ของจริงสำหรับนักเตะรายนี้ส่วนตำแหน่งในสนามแม้ตำแหน่งหลักจริงๆของเขานั่นก็คือทางด้านของตำแหน่งแบ็คขวาแต่ก็โดนจับไปเล่นให้กับทีมชาติได้หลากหลายตำแหน่งทั้งแบ็คขวาปีกขวาปีกซ้ายกองกลางหรือว่าแบ็คซ้ายเรียกว่าลงให้กับทีมชาติเกือบครบทุกตำแหน่งแล้วและเป็นตัวสารพัดประโยชน์อย่างแท้จริงโดยสถิติในทีมชาตินั้นเขาลงเล่นไปทั้งหมด 64 นัดทำไปทั้งสิ้น 4 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์ด้วยกัน ในส่วนของนักเตะคนต่อมานั่นก็คือทางด้านของฟาคัตมุสซาเบคอฟจากสโมสรอับดิสอาตาคารเรียกว่าเป็นแข้งจอมเก่าอีกหนึ่งคนของทีมคีร์กิสถานชุดนี้สำหรับกองกลางวัย 30 ปีโดยนี่ก็เป็นอีกแข้งสารพัดประโยชน์อีกคนหนึ่งของทีมที่ลงเล่นได้หลายตำแหน่งทั้งกองกลางกองกลางตัวรุกกองกลางตัวต่ำปีกขวาปีกซ้ายเขาก็เล่นได้หมดเรียกว่าในแผงเกมรุกเจ้าตัวพร้อมลงเล่นให้กับทีมได้ทั้งหมดเลยโดยเจ้าตัวนั้นมีสถิติทีมชาติไปทั้งหมด 54 นัดทำไป 2 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์ด้วยกัน ในส่วนของนักเตะ key man อีกหนึ่งรายนั่นก็คือทางด้านของคีมี่เมิร์กแข้งลูกครึ่งของทีมชาติคีร์กิสถานที่มีเชื้อสายเยอรมันวัย 19 ปี โดยเขานั้นเติบโตที่ประเทศเยอรมันสโมสรแรกของเขานั่นก็คือทางด้านของไกเซอร์สลาวเทิร์นทีมดังจากประเทศเยอรมันโดยเจ้าตัวเป็นนักเตะเยาวชนของสลาวเทิร์นตั้งแต่อายุ 8 ปีก่อนจะย้ายออกจากทีมเมื่อหน้าร้อนปี 2023 ที่ผ่านมานี้เองโดยเป็นการย้ายมาเล่นให้กับทีมในประเทศอุซเบกิสถานกับสโมสรพักกะตอทัชเคนโดยเพิ่งลงเล่นให้กับสโมสรไปเพียง 8 เกมเท่านั้นส่วนในนามทีมชาติเจ้าตัวเลือกลงเล่นให้กับทีมชาติคีร์กิสถานเมื่อต้นปี 2023 โดยลงเล่นไล่มาตั้งแต่ชุด U20 และ U23 ก่อนที่จะมาติดทีมชาติชุดใหญ่เมื่อตุลาคมปี 2023 ที่ผ่านมา โดยเจ้าตัวลงเล่นให้กับทีมชาติชุดใหญ่ไปทั้งหมด 5 เกม แต่ก็ยังไม่มีประตูแล้วก็แอสซิสต์ในนามทีมชาติ ในส่วนของนักเตะ key man คนสุดท้ายนั่นก็คือทางด้านของเบกนาร์ดอัลมาสเบคอฟปีกดาวรุ่งที่ได้ชื่อว่าเป็น wonderkid ดวงใหม่แห่งวงการฟุตบอลคีร์กิสถาน เด็กคนนี้น่าจับตามองมาก โดยเจ้าตัวมีอายุเพียงแค่ 18 ปีเท่านั้น ปัจจุบันลงเล่นให้กับทีมกาลาตาซารายชุด U19 โดยลงเล่นไปทั้งหมด 5 นัดทำไป 2 ประตูในเกมลีกให้กับทีมเยาวชนจากตุรกี ส่วนในรายการยูฟ่ายูธคัพเจ้าตัวก็ลงเล่นไปทั้งหมด 5 เกม เรียกว่าอนาคตดูสดใสมากสำหรับแข้งดาวรุ่งรายนี้ ซึ่งเจ้าตัวนั้นก็มีโอกาสซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของกาลาตาซารายอยู่เรื่อยๆ รอวันที่จะเฉิดฉายในอนาคตอันใกล้นี้ ส่วนกับทีมชาติคีร์กีซสถานนั้นเจ้าตัวก็เคยลงเล่นในชุดเยาวชนมาก่อน ในชุด U16 และ U20 ก่อนที่จะติดทีมชาติชุดใหญ่ตั้งแต่อายุ 16 ปี และกลายเป็นแข้งที่อายุน้อยที่สุดที่ได้ลงเล่นให้กับทีมชาติคีร์กีซสถานชุดใหญ่ รวมถึงเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดของทัวร์นาเมนต์เอเชียนคัพหนนี้อีกด้วย ด้วยวัยเพียง 18 ปีกับอีก 203 วันสำหรับการรับใช้ชาติของเบกนาร์ดนั้นลงเล่นให้กับทีมไปทั้งหมด 4 นัด ยังไม่สามารถทำประตูและแอสซิสต์ได้เลย แต่ทั้ง 4 นัดที่ลงเล่นเจ้าตัวได้ลงเล่นในตำแหน่งปีกซ้ายและปีกขวาทั้ง 2 ข้างเลย แล้วมาดูสถิติที่เจอกันระหว่างทีมชาติไทยกับคีร์กีซสถานกัน โดยทั้ง 2 ทีมเคยพบกันมาแล้วเพียงแค่นัดเดียว โดยนัดนี้แข่งเมื่อวันที่ 30 มกราคมปี 2001 โดยทีมชาติไทยสามารถเอาชนะทีมชาติคีร์กีซสถานที่เหลือ 10 คนในวันนั้น ในเกมไปด้วยสกอร์ 3-1 และทั้งหมดนี้ก็คือข้อมูลคร่าวๆของทีมชาติคีร์กีซสถาน คู่แข่งในนัดแรกที่เราต้องเจอในศึกฟุตบอลทัวร์นาเมนต์เอเชียนคัพ 2023 นี้นะครับผมสำหรับโปรแกรมของทีมชาติไทยในเกมแรกเราจะพบกับทีมชาติคีร์กีซสถานในวันที่ 16 มกราคมเวลา 21:30 น.เกมที่ 2 พบกับทีมชาติโอมานในวันที่ 21 มกราคมเวลา 21:30 น.และเกมที่ 3 พบกับทีมชาติซาอุดิอาระเบียในวันที่ 25 มกราคมเวลา 22 น.ถ้ามีความเห็นอย่างไรก็มาพูดคุยกันที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมท้ายนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ